วันนี้สุขแบบไทยใจพอเพียงพาชมศิลปะแห่งดอกไม้สวยๆ ที่ชมแล้วทำให้ใจสดชื่นมากๆ ดอกไม้เล็กๆบอบบางเติมพลังให้อย่างไม่รู้ตัว สิ่งแวดล้อมช่วยจิตใจได้แบบนี้เอง วันนี้ไปเดินเที่ยวงานหนึ่งปีจัดหนึ่งครั้ง ใครอยากมาลงนัดรอปีหน้าเลย งานดอกไม้ปาร์คนายเลิศ
นี่เราอยู่นี้ แล้วน้องก็บอกว่าเออให้มาตามนี้ แล้วก็มานี้ อันนี้ก็คือขายของ มีทิวลิปด้วย แล้วก็อันนี้เป็นโซน น่าจะเป็นแบบเหมือนเรือนไทยไหม อ๋อ เนี่ย นี่นี่นี่คือบงกช น่าสนใจ
แค่ดูแผนที่ยังนึกไม่ออกว่าจะได้ว้าวขนาดไหน เพราะนับจากนาทีนี้ไป เราถึงกับต้องขอบคุณตัวเองที่อยากมาเที่ยวงานนี้ ครั้งแรกที่ได้มา แต่ว่าเขาจัดกันไปตั้ง สามสิบห้า ครั้งแล้วอะ
เฮ้ยบรรยากาศดีมากเลย น่ามาเที่ยวมากๆ เขามีหลายบริเวณ อยากเห็นดอกไม้ เดี๋ยวไปดูดอกไม้กัน บางทีเราก็ต้องยอมรับนะว่าเราแบบอยู่ใน เขาเรียกอะไรนะ อยู่ในบรรยากาศดีๆ เราก็แบบอารมณ์ดีปะ
ดอกไม้ก็สวยสดชื่น
ถึง ถึงวันนี้อุณหภูมิจะแบบว่าไม่ได้เย็นเลย แต่ว่าก็โอเคนะ อ่ะเดินต่อ
ไปกันต่อค่ะ
พวกเราไปถึงที่งานตั้งแต่ สิบโมงเช้าที่จอดรถมี สาม ที่ แต่ว่าเราเลือกไปจอดอาคาร บี ดี เอ็ม เอส แต่ก่อนจะถึงจุดหมายก็หลงเข้าไปจอดในโรงแรมก่อนซะได้ เออ ก็ทำให้ชีวิตง่ายขึ้นนะ เพราะแค่เดินขึ้นจากที่จอดรถก็เจอกับทางเข้างานเลย บรรยากาศในงานดีมากๆ คงเป็นเพราะเป็นโรงแรมที่มีการจัดสถานที่ไว้อย่างดีอยู่แล้วพอเนรมิตดอกไม้จำนวนมากตกแต่งเข้าไป ก็ยิ่งทำให้ยิ่งเดินชมยิ่งประทับใจ จากจุดแรกคือร้านต้นไม้ดอกไม้ต่างๆ เดินต่อมาเป็นอาคารทิวลิป จากนั้นออกมาที่สวนตรงกลางเป็นสวนบงกช โดยรอบๆแสดงศิลปะจากดอกไม้ เดินผ่านสระบัว แล้วก็อย่าลืมแวะซื้อของน่ารักน่ารักเก๋ๆอีกเยอะเลย
ว้าว
ที่แรกที่แวะก็คือทิวลิป เห็นแล้วก็สดชื่น อากาศเย็นด้วย เพราะว่าจำลองการปลูกทิวลิปของ พี ที ที แอล เอ็น จี จากระยองมาไว้ที่นี่ ไม่น่าเชื่อว่าจะปลูกในเมืองไทยได้สวยขนาดนี้ ลองทายกันสิ ทิวลิปมีกี่สี
อันนี้คือมุมถ่ายภาพของ Gen X ก็คือถ่ายแล้วก็มีช่อดอกไม้อย่างนี้นะคะ อันนี้ Gen X ที่แท้ทรู เฮ้ยแต่มันน่ารักจริง ดูดิ ดูน้องดิ เรามานับกันดูนะว่ามีทิวลิปกี่สี อันนี้หนึ่งสี ชมพูอ่อนหนึ่งสี สีกลีบบัว สีเหลือง สีส้ม สีม่วงเข้ม แล้วก็สีแดง อันนี้คืออีกม่วงหนึ่ง น่ารักไม่แพ้กัน ก็คือสีชมพูอ่อน
ส่วนน้องนี้ก็ชวนเต้นชวนคุยอยู่นั่นแหละ
ด้วยสวัสดี <laughs> เย้ น่ารักจัง เด้งดึงดึง อันนี้แง่งขิงใช่ไหม อ๋อไม่ใช่ มือ โอเค แล้วเขาจับมือกับสาวๆ จับกับคนนี้ไหม ไปดิ <laughs> อุ้ย เดี๋ยวเป็นลมนะ เต้นใหญ่ เต้นใหญ่
และเราก็ไม่พลาดชิมไอศครีมที่เพิ่มรสชาติด้วยความสวยงามของดอกไม้กินได้ น่าเสียดายเราไม่ได้เก็บดอกไม้สวยๆเอาไว้ดู เพราะอยากลองชิมว่ากินดอกไม้แล้วรสชาติมันจะเป็นยังไงนะ
มันเป็นไอติมโยเกิร์ตหมดเลยเหรอคะ
มีโยเกิร์ตกับกะทิค่ะ
มีไอติมกะทิด้วยครับผม แล้วก็ไอติมโยเกิร์ตกับตัวนี้ครับ
อันนี้กะทิ อันนี้โยเกิร์ต
ใช่ครับผม
อ่า
อ่านได้เลย
แล้วแล้วตัว soft serve อะคะวานิลา
ตัว soft soft serve จะเป็นโยเกิร์ตเลยครับ
soft serve โยเกิร์ตค่ะ
อ๋อเป็นโยเกิร์ต
ผมแล้วก็ตัวนี้จะเป็น flora soft serve นะครับจะตัวนี้เราจะขายที่
อ่า
แอล เอ็น จี ด้วย แล้วก็ถ่ายรูปสวยด้วยทุ่งดอกไม้นะครับโรยด้วยผงชีสนะครับ
โอเค
ส่วนตัวนี้จะเป็นโยเกิร์ตราดน้ำผึ้งแล้วก็มีรังผึ้งให้
เออมันจะมีสองแบบนะคะ
ก็ทานอร่อยเลย
ไหนดีอะเฮ้ยเรามางานดอกไม้เราก็ต้องเอาเอาฟลอร่าอันหนึ่ง
ถ้าเสิร์ฟมันจะเป็นรสกะทิกับ แล้วก็
ของพี่เนาะ เป็นดอกไม้อะไรคะ
ดอกไม้ทานได้ค่ะ
เป็นดอกไม้ทานได้
แล้วก็จะมีเป็นผงพีชนะคะ อันนี้ทานได้
เสร็จแล้ว เฮ้ยน่ารัก
พี่โอนทานแล้วเป็นไง
อร่อยดี ตัวไอ้โยเกิร์ตมันก็เปรี้ยวๆ กินดอกไม้ไปแล้ว
มันดอกใหญ่อ่ะ
ดอกใหญ่ไม่น่ากินนะ <laughs> น่าไม่น่าไหว
เดี๋ยวจะเปลี่ยนไหมครับเปลี่ยนเป็นดอกเล็กไหมครับ
เอาไปทัดหูทัดหู
อันนี้คือ
ไม่ต้องทานก็ได้ทานถ่ายรูปเฉยๆ
ถ่ายรูปก่อนเราเปลี่ยนให้
เอาเอาดอกเอาดอกเล็กให้
อุ้ย กินไปแล้วอะ
เปลี่ยนเปลี่ยนดอกให้ได้ค่ะ
อุ้ยไม่เป็นไรน้องชอบ
โอเคได้ค่ะเดี๋ยวเพิ่มให้อีกดอกหนึ่งก็ได้ค่ะเนี่ยค่ะไอกับ
เอาด้วยนะ
ก็ถามว่าอยากได้กี่ดอก
อยากได้กี่ดอก
งานดอกไม้ปาร์คนายเลิศหรือนายเลิศ Flower and Garden Art Fair เป็นงานดอกไม้ประจำปีของปาร์คนายเลิศ จัดขึ้นครั้งแรกปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า จนมาถึงวันนี้จัดเป็นปีที่ สามสิบหก แล้ว โดยจะสืบทอดศิลปะวัฒนธรรมไทย งานหัตถศิลป์ ผ่านการนำเสนอด้วยดอกไม้ เป็นการพัฒนาทักษะคนรุ่นใหม่ และรายได้ก็ทำไปเพื่อสาธารณกุศลด้วย และแล้วเราก็โดนตกด้วยงานกิ๊บหนีบผมรูปตัวเล็กตัวน้อยน่ารักน่ารักแบบนี้ ราคาน่ารัก เจ้าของร้านก็น่ารัก ของแต่ละชิ้นออกแบบตามราศีเกิดหรือปีเกิด ลายเส้นดีงาม
แต่วันนี้สามแถมหนึ่งจะเหลือตัวละหกสิบหกบาทเอง
ถูกมาก
ใช่
ก่อนกลับบังเอิญเดินผ่าน ดีใจมากที่ได้ซื้อกลับบ้าน ดอกไม้ต้องมากับความหอม กล้วยไม้เหล่านี้ก็เช่นกัน หอมมาก โดนใจ ชอบสุดๆ หอมไปตั้งครึ่งเดือนแน่ เชื่อไหม นี่ซื้อกลับไปสิบช่อ ดมสะใจมาก
หอมมาก เฮ้ยเราต้องซื้ออ่ะ ซื้อห้าช่อเดียว ห้าช่อร้อยเดียวเอง ซื้อหน่อยซื้อหน่อย แล้วเวลาเราเอาไปนี่ไปใส่น้ำอีกที
เออเอาสำลีพันโคนแต่เฉียดๆสำลีพันโคนก็ได้ค่ะ
น้องเลี้ยงเก่งอ่ะ ตัวเท่าเท่านี้ เนี่ยดูดีกลมๆอ้วนๆ อันนี้สวยแต่ว่ากลิ่นหอมน่าจะเป็น เนี่ย ห้าช่อร้อย
อ๋อ
นี่หอม พี่ว่าสีส้มมาหอม อันนี้พี่ได้หกแล้วอ่ะ หอมมาก แล้วว่าตอนแรกแล้วว่าเขาฉีด
แต่จริงๆมัน
ฉีดดอกไม้
แต่จริงๆมันหอมมาจาก
หอมของมันเอง
ถึงจะเดินเที่ยวได้ไม่ทั่วแต่รู้สึกมีความสุข น่าจะเป็นเพราะดอกไม้ทำให้ใจบางลงได้ แค่ไม่กี่นาทีก็ทำให้สดใสขึ้นได้เลยอ่ะ คงเป็นเหตุผลหนึ่งที่โลกนี้ต้องมีดอกไม้ สำหรับแฟนรายการได้เห็นดอกไม้สวยๆในวันนี้แล้ว มีความสุขเลยใช่ไหมคะ สัปดาห์หน้าจะพาไปชิมของอร่อยที่เมืองน่ารักน่ารักชายแดนไทยพม่าจ้า สุขแบบไทยใจพอเพียงช่วงนี้พักกันสักครู่